ทุกคนโบไปเจอที่พักที่หนึ่งมาบรรยากาศดีมาก เห็นโดมแบบเนี้ยก็ดูธรรมดาใช่ไหม แต่อยากให้ดูวิวด้านหลัง เป็นภูเขาหินปูนลูกโตๆสูงเทขนาดเนี้ย และที่นี่คือบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก วันนี้โบอยากชวนทุกคนมาเที่ยวกันที่เมืองรองกันบ้าง ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ขับรถมาแค่ 4-5 ชั่วโมงเอง แล้วโบมาวันหยุดยาวทุกคน รถไม่ติดเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีที่ที่สวยขนาดนี้แล้วใกล้กรุงเทพมาก แล้วถ้าใครชอบทำกิจกรรม ที่นี่เขามีรถอีแต๊กพาเที่ยวชุมชนรอบๆหมู่บ้าน และไฮไลท์ก็คือชมฝูงค้างคาวนับล้านตัว โห มันตื่นเต้นมาก น้องบินกันอย่างเป็นระเบียบ แล้วทริปนั่งนั่งนอนนอนสบายแบบเนี้ย ชวนผู้ใหญ่ที่บ้านมาด้วยกันได้เลย ไม่เบื่อแน่นอน มีกิจกรรมให้ทำ แล้วที่นอนสะดวกสบายสไตล์แคมปิ้ง แต่ว่ามีห้องน้ำในตัว ตอนเนี้ยภาพไม่ได้ค้างนะ แต่ยังไม่ได้ให้คิวโบกมือ ยังไม่รู้ตัวว่าโดนถ่ายวิดีโออยู่ ให้แก้ตัวหน่อยแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วไปออกเดินทางกันเลย กับนอนดูค้างคาวที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเมืองรองกันบ้างเป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แต่ว่าบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะ คืนนี้เราก็มานอนกันที่ภูผาราชัน จะบอกว่าที่พักสวยมากๆ เดี๋ยวเราให้ทุกคนเข้ามาดูไปพร้อมกัน ที่เนี่ยเขาจะเป็นโดม จะมีโดมอยู่ 6 หลังนะ แล้วก็มีลานกลางเต็นท์ด้วย ห้องพักเขาน่ารักมากๆ มาเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันเนี่ย มันจะเป็นตกแต่งแบบโซนโทนไม้ๆ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำเขามีอ่างอาบน้ำให้ด้วยทุกคน น่ารักมาก พอเราเข้ามาเดินออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็จะเจอกับวิวด้านหน้าปลายเท้าที่นอนของเราตรงนี้ จะเป็นน้ำตก เอ้ยไม่ใช่น้ำตก จะเป็นน้ำพุ เขาทำน่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วก็ที่นี่นะ บ้านทุกหลังเขาจะมีดาดฟ้าให้ด้วย วิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขาหินปูนลูกโตๆอันนี้เลย ตอนนี้ก็ประมาณ 3:30 นะคะ เราจะมีรถอีแต๊กที่เขาพานำเที่ยวรอบๆหมู่บ้านเนี่ย อันนี้ราคา 800 บาท เราเช่าเหมาคันนี้เลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะพาเที่ยวรอบๆเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวได้ไปดูค้างคาวกันด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาถึงจุดแวะแรกกันจะเป็นบ้านมุงแคมป์นะ ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่เขาจะมากางแคมปิ้งกัน แล้วก็มีไฮไลท์เป็นบันได เอ้ย สะพานไม้ที่ทอดยาวไป ไป เดี๋ยวเราพาเดินชมกัน จุดต่อมาที่เรามาแวะพักนะคะ จะเป็นสวนดอกไม้เขาน้อย 360 องศา ตรงนี้เขาปลูกดอกไม้แบบสวยมาก สีชมพู สีขาวเต็มไปหมดเลย ที่นี่จะมีค่าเข้าคนละ 20 บาทนะ จะเป็นดอกไม้ หลากหลายสีสัน แล้วก็ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขาแบบนี้ สวยมาก ที่ต่อมาเราก็มาอยู่ที่บ้านไร่ภูตะวันนะ ที่นี่เขาก็จะเป็นสวนทุ่งดอกทานตะวัน จะมีค่าเข้า 20 บาทนะ ดอกไม้กำลังบานดีมากๆเลยช่วงนี้ แล้วก็ที่นี่เขาแต่งเป็นฟีลแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น มีดอกซากุระ มีโคมไฟแดง อะไรอย่างนี้ สวยมาก ที่ต่อมาของเรานะคะ ก็จะเป็นเขาสามกษัตริย์ที่มันเป็นชื่อนี้เพราะว่าเนี่ยมันจะมีภูเขาตั้งเรียงรายลูกโตๆอยู่3ลูกเรียงกันนะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสาดเข้า ภูเขาพอดีเลยสวยมาก ที่ต่อมาของเราตอนนี้นะคะ ถ้ำนาง12 มาถ้ำเวลานี้
นี้มันจะเป็นเขตวัดเก่าของบ้านมุงจะเป็นวัดถ้ำบ้านมุงนะครับ จะขึ้นตรงต่ออำเภอวังทอง สมัยก่อนอำเภอเนินมะปรางมันยังไม่มีครับ
ไหว้พระกันจ้า มันมีหินย้อยตรงนี้ด้วย
ใช่ถ้ำนาง12ก็มีเหมือนกันครับ
จุดต่อไปก็จะเป็นถ้ำค้างคาวนะ จะเป็นถ้ำที่เราเห็นปากปล่องแล้วก็ กลมๆที่ค้างคาวอยู่แล้วเราก็จะได้ยินเสียงค้างคาวด้วย อยู่ใกล้ๆกับวัดตะกี้เลย ที่ต่อมาก็จะเป็นถ้ำนาง12นะคะตำนานที่เขาเล่าว่าจะเคยมีนาง12อาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็ตรงเนี้ย ข้างหลังพระเนี่ยมันจะเป็นทางเดินเข้าไปได้ประมาณ 200 เมตรนะ แต่ว่าเรามาเย็นแล้วก็น่าจะไม่เข้าไป ตอนนี้ก็ 5:50 แล้ว ใกล้จะได้เวลาค้างคาวออกมาโชว์ตัว เดี๋ยวเราจะไปดูค้างคาวกันต่อ ตรงนี้เรามาถึงจุดดูค้างคาวกันแล้วนะคะ ก็จะมีคนและตลาดเหมือนตลาดเลยตรงนี้ มีของขายเยอะมาก เดี๋ยวเรามารอดูค้างคาวกัน โอ้โหคนเยอะมาก มีขนมอะไรอย่างนี้ขายด้วย อุ้ยเขามีขึ้นข้างบนกันตรงนู้น
เป็นหอชมที่ขึ้นเขาเอารถไปจอด
ไปดูข้างบนไหม คือกว้างมาก คนยืนกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ อยู่ตรงตลาดอีเจีย บ้านมุ้งนะ
ค้างคาวออกแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันจะออกเยอะกว่านี้นะครับผม
น้องมาไวไปไวมากเลยนะตะกี้ประมาณ 5:57 ค้างคาวออกมาแล้ว เขาบอกว่าจะออกประมาณ 6 โมงตอนนี้ 6:08 หายไปแล้ว มาไวไปไวมากๆเลย แล้วก็เยอะมาก เขาบอกว่าค้างคาวเนี่ยน่าจะมีประมาณเป็นล้านตัวนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะกลับที่พักกันแล้วตอนนี้ ไปจ้า ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกัน ก็ ที่เราไปตะกี้ก็ น่าจะ 5 ที่บวกๆเนอะ จริงๆเราก็ขับรถไปเองก็ได้นะ แต่ว่าเช่ารถอีแต๊กไปก็สบายดี ให้เขาพาเที่ยวจุดต่างๆ แล้วก็ ไม่แพงด้วย นั่งสบายดี เหมือนมีไกด์พาเราไปเที่ยวเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้เรามีอาหารเย็นเป็น นี่เย็นนี้เราสั่งเป็นเซตหมูกระทะมากินเพิ่มนะ เขาไม่ได้มีอาหารเย็นให้ แต่ว่าที่นี่ก็คือมีขายเซตหมูกระทะแล้วก็อาหารทั่วไปได้เลย เดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกัน อยาก กุ้งผัดพริกเกลือ น่ากินมาก พริกเกลือมาแบบ พริกกระเทียมมาแบบ ขึ้นจมูกเลยอะ เผ็ดจริงเลย เผ็ดถึงเครื่องมาก สวัสดีตอนเช้ากับวิวภูเขาและหมอกจางๆนิดหน่อยนะคะ ก็เมื่อคืนอากาศเย็นเล็กน้อย เดี๋ยวเช้านี้เรากำลังจะไปหาข้าวเช้ากินกัน อาหารเช้าของเราวันนี้นะคะ เขาจัดมาเป็นเซตให้เป็นแบบ American breakfast แล้วก็มี ข้าวต้มให้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันจ้ะ บรรยากาศดีมาก
<laughs>
และที่บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ เขามีคาเฟ่เป็นของตัวเองด้วย ขนมหวานไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะ รสชาติดีด้วย และจุดเด่นที่สวยมาก เจ้าบ้านกังหันลมยักษ์อันนี้ ที่เรามานั่งกินข้าวทั้งมื้อเช้าและมื้อเย็นที่นี่ เขาออกแบบมาได้สวยงามสะดุดตามากๆ ใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่นะคะ ก็แวะมาเที่ยวคาเฟ่ได้ เขามีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้เพียบเลย และสำหรับใครที่สนใจพักที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่โดมละ 1,800 บาท มีอาหารเช้าให้ หรือถ้าใครจะมากางเต็นท์ก็มีค่าบริการคนละ 200 บาท โอเค สำหรับทริปพิษณุโลกที่ภูผาราชันนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย แจกโพยที่เที่ยวเพิ่มกันอีกนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวพิษณุโลกแล้ว อย่าลืมขับรถขึ้นเขามาชมวิวมุมสูงกันอีกนิดนึง ที่แรกบ้านสวนชมวิวต้นไม้รูปหัวใจ เห็นนั่งชิงช้ายิ้มสวยๆแบบเนี้ย จริงๆคือขึ้นลำบากมากนะ มันสูงมาก อีกที่คือรักไทยแคมป์ เป็นคาเฟ่ที่มีน้องแกะไว้ให้เราเล่นด้วย แล้วก็มีบอลลูนจิ๋วไว้ถ่ายรูป น่ารักมากๆเลย ที่นี่เขามีบ้านพักด้วยนะ ส่วนทางเข้าจะแอบชันแล้วก็เป็นลูกรังนิดนึง จบทริปกันที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาของเด็ดของดังเมืองพิษณุโลก แล้วแวะจิบชากันที่ร้านหลงคาเฟ่ เฮ้ยสนุกมาก เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในเมืองจีน แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย